มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ มะเขืออ่อนๆ ผักค่ะผัก มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะมาเลยลงมือ มีน้ำอ้อยด้วยนะคะเติมความหวานให้ตัวเองกัน สวัสดีค่ะสวัสดีรอบใกล้ๆเที่ยงค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆเรียกกินข้าวอยู่แล้วจะได้ลุยงานต่อมีข้าวเหนียวมีลาบหมูค่ะ แซ่บๆ ผักค่ะผัก มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะมาเลยลงมือ มีน้ำอ้อยด้วยนะคะเติมความหวานให้ตัวเองกัน คั้นสดๆเลยนะคะ แยกกากไม่ผสมอะไรเลยน้ำอ้อยล้วนๆสงสัยจะหวานแบบ แสบคอเลยค่ะ ขนมเปี๊ยะค่ะ ก้อนเล็กๆ เมื่อวานไม่ค่อยมีคลิปลงเลยเมื่อวาน ยุ่งทั้งวันเลย คั้นสดๆเลยนะคะ แยกกากไม่ผสมอะไรเลยน้ำอ้อยล้วนๆสงสัยจะหวานแบบ แสบคอเลยค่ะ เมื่อวานไม่ค่อยมีคลิปลงเลยเมื่อวาน ยุ่งทั้งวันเลย เล็กแต่ไส้เต็มนะคะอร่อยมากเลย งาดำไข่เค็ม ยังไม่ได้ก็รองวดหน้านะคะยังมีงวดหน้าอยู่ อย่ายอมแพ้ สวัสดีค่ะสวัสดีรอบใกล้ๆเที่ยงค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆเรียกกินข้าวอยู่แล้วจะได้ลุยงานต่อมีข้าวเหนียวมีลาบหมูค่ะ อยู่ สวัสดีค่ะแค่นี้ ขอบคุณนะคะที่ยังรับชมกันอยู่ อุตส่าห์คอยดูกันจนจบ อร่อยมากเลย ผักค่ะผัก มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะมาเลยลงมือ มีน้ำอ้อยด้วยนะคะเติมความหวานให้ตัวเองกัน ผักค่ะผัก มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะมาเลยลงมือ มีน้ำอ้อยด้วยนะคะเติมความหวานให้ตัวเองกัน อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะแค่นี้ ขอบคุณนะคะที่ยังรับชมกันอยู่ อุตส่าห์คอยดูกันจนจบ ผักค่ะผัก มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะมาเลยลงมือ มีน้ำอ้อยด้วยนะคะเติมความหวานให้ตัวเองกัน อร่อยมากเลย แซ่บๆ แซ่บๆ อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะแค่นี้ ขอบคุณนะคะที่ยังรับชมกันอยู่ อุตส่าห์คอยดูกันจนจบ เล็กแต่ไส้เต็มนะคะอร่อยมากเลย งาดำไข่เค็ม เมื่อวานไม่ค่อยมีคลิปลงเลยเมื่อวาน ยุ่งทั้งวันเลยลงทุนไปเยอะแล้ว สู้ต่อไป ลงทุนไปเยอะแล้ว สู้ต่อไป วันหวยออกด้วยเป็นยังไงมั่งคะรวยกันมั่งไหมคะ เพื่อนๆโชคดีกันไหม เพื่อนๆกินกันหรือยังคะ มาค่ะมาแต่ไส้เต็มนะคะอร่อยมากเลย งาดำไข่เค็ม แต่ไส้เต็มนะคะอร่อยมากเลย งาดำไข่เค็ม ขอเก็บเวลาหน่อยนะคะ สะสม 60,000 นาที กินหมดนี่ก็น้ำตาลขึ้นแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะมา แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ